ราศีกันย์ต้องฟังเพราะคลิปนี้ทำมาเพื่อคุณโดยเฉพาะนะคะ เป็นคลิปรายเดือนประจำเดือนกันยายนค่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คกันกับณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิต เงิน งาน ความรักในทุกสถานะความสัมพันธ์ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ และใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถทักมาสอบถามได้ค่ะ เริ่มต้นจากไพ่3ใบแรกนะคะ คือไพ่ความเป็นตัวตนของคุณ แล้วก็ใครที่อยากจะสนับสนุน support ช่องณัฏฐ์นะคะ สามารถส่งของขวัญต่างๆมาให้ได้ ไม่ว่าจะเป็น Super Chat Super Sticker ต่างๆนะคะโอเค เรามาเริ่มต้นกันนะคะ ไพ่3ใบแรกความรู้สึกของคุณสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ มันเหมือนกับพลังงานตรงเนี้ยที่มันขึ้นมา มันคือการ มันคือการมีคู่แข่งนะ หรือว่ามันคือการแข่งขันน่ะ แต่สุดท้ายแล้วอะคุณมีแนวโน้มที่จะชนะ คุณมีแนวโน้มที่จะสำเร็จนะคะ เกิดขึ้น แล้วก็เป็นการทำงานแบบเป็นทีมเวิร์กด้วย ในสิ่งที่คุณทำ ไพ่ความเป็นตัวตนนะคะ ลัคนาราศีกันย์ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ มันขึ้นมาว่าเกี่ยวข้องกับสิ่งที่คุณทำอยู่ สิ่งที่คุณโฟกัสอยู่ มันเหมือนกับคุณไม่ยอมแพ้กับปัญหาที่เข้ามา แล้วคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะทำมันให้ผ่านบรรลุลุล่วงไป บางทีเนี่ยคุณอาจจะมีเป้าหมายบางอย่างของคุณอยู่นะคะ ในช่วงของเดือนกันยายน แล้วคุณอยากจะทำให้มันสำเร็จซึ่งการสำเร็จในครั้งนี้มันต้องอาศัยการช่วยเหลือการทำงานเป็นทีมเวิร์กนะคะ ทำด้วยตัวคนเดียวอ่ะมันอาจจะถามว่ามันทำได้ไหม มองว่ามันทำได้ แต่ว่ามันเหนื่อย แล้วมันก็อาจจะไม่ได้ทำออกมาแล้วไม่ได้ดีเท่ากับการที่มีคนอื่นมาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ แบบนี้เป็น feel นี้นะคะ แล้วก็ดูเหมือนว่าคุณพยายามที่จะเอาชนะ บางทีอาจจะเป็นการเอาชนะใจตัวเองก็ได้นะคะ แต่ณัฏฐ์มองว่าอาจจะเป็นเรื่องของ การทำอะไรบางอย่างแล้วมันมีคู่แข่งมันมีคู่แข่งอยู่ แล้วคุณอยากจะเอาชนะคู่แข่งตรงนี้ให้ได้ โอเคค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการเงินกันนะคะ การเงินสำหรับชาวกัน เงิน โอ้ เงินเนี่ย เป็นพวกแบบว่าเต็มที่กับเรื่องของกิน เรื่องอื่นอะประหยัดได้แต่เรื่องกินห้ามเด็ดขาดประมาณนี้ นะคะ ในช่วงกันยายน หรือบางทีคุณอาจจะแบบเฮ้ยชอบกินจริงๆอะแล้วมันเป็นของตามฤดูในช่วงของเดือนกันยายนนานๆมันถึงจะมีสักทีนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้นะคะ ขอดูการงานค่ะ เปิดคู่กันแล้วเดี๋ยวอ่านพร้อมกันเลย การงาน สำหรับการงานนะคะสำหรับการงาน การงานในช่วงนี้ดูแบบเหนื่อยเหนื่อยคือดูเหมือนว่าทำแล้วว่ามันมีคนมาแบ่งอะค่ะ มันเหมือนแบบทำแล้วมัน คือถามว่ามันดีไหมงานดีนะ มีงานเข้ามา มีงานเข้ามาตลอด หรือว่ามีสิ่งที่จะต้องทำตลอดเวลา เพียงแต่ว่ามันดูไม่เต็มเม็ดเต็มที่ หรือว่าบางทีมันอาจจะมีเรื่องกวนอกกวนใจในด้านของความสัมพันธ์ ตัวอย่างเช่นเขาสัญญาว่าจะเป็นแบบนี้ แต่ดันเขาตั้งใจว่าจะดิวเขาบอกเราว่าเขาจะดิวงานกับเราคนเดียว แต่ว่าดันไปดิวกับคนอื่นด้วย หรือว่าไปเปรียบเทียบราคา แล้วก็การแบ่งงานให้กับที่อื่นทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยเหมือนกัน ทั้งที่ เราก็ค่อนข้างที่จะโดดเด่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือมันอาจจะมีการ ตกลงไว้เราไม่ทำตามเป้า ที่ตกลงกันแบบเนี้ยก็ได้นะคะ ในบรรยากาศการทำงาน ส่วนในเรื่องของการเงินอ่ะดี แต่ว่าจะหมดไปเกี่ยวกับอาหารการกิน แล้วก็หมดไปกับคำพูด สมมุติว่าบางทีตัวคุณเองอาจจะสมมุติมีคนมายืมเงินคุณ คุณบอกโอเคได้เลย มายืมได้เลยนะ ถ้าเกิดว่าเดือดร้อนในช่วงเดือนกันยาเขาทำตามสิ่งที่คุณพูดแล้ว ก็คือเขาเข้ามาเพื่อที่จะหยิบยืมเงินคุณอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ได้เหมือนกัน แต่การเงินอ่ะจริงๆได้ไพ่ใบนี้คือเศรษฐีนวโกฏอ่ะคือดีมากๆเลยนะ คุณสามารถเข้าไปตามวัดวาอารามต่างๆนะคะ แล้วลองไปไหว้ดูนะ เศรษฐีนวโกฏนะคะ มีทั้งหมดเท่าที่นาจำไม่ผิดนะ ก็จะเป็น9องค์นะคะ หนึ่งในนั้นก็คือพระเจ้าอนาถบิณฑิกะเศรษฐีนะคะ ที่นัดอ่ะมักจะพูดเสมอๆเลยนะคะว่า อาจจะไปขอพรกับท่านนะคะ ก็คือเหมือนกับเป็น ให้เป็นกำลังใจให้กับเรานะคะ ว่าขอให้เรามีเงินแบบเนี้ย หรือว่าขอให้เราสามารถใช้เงินได้แบบ เนี้ย ก็คือทำนุบำรุงศาสนาได้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถช่วยเหลือผู้คนได้ด้วย คือเงินของเรามันสามารถเป็นประโยชน์ให้กับทั้งตัวเองแล้วก็ผู้อื่น วิธีการอธิษฐานขอพรแบบเนี้ยนะคะ ก็ได้เช่นเดียวกัน จะคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะค่อนข้างโดดเด่นในเรื่องของการเจรจาด้วยเช่นเดียวกัน สรุปนะ การเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่ว่าจะใช้เยอะในเรื่องของกิน ในเรื่องของอาหารการกินนะคะ ส่วนในเรื่องของการทำงานน่ะ ก็คือมีคนสนใจเยอะค่ะ งานก็ค่อนข้างที่จะ มีงานอยู่เรื่อยๆแหละเพียงแต่ว่าข้อตกลงหรืออะไรต่างๆอาจจะต้องคุยกันดีๆนะคะทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักกันค่ะ สำหรับความรักนะคะจะเริ่มต้นจากคนโสดนะคะแล้วก็ตามมาด้วยคนคุยแล้วก็คนที่มีแฟน คนโสดกับคนคุยสามารถดูควบคู่กันไปได้นะคะ คนโสดค่ะ คนโสดเนี่ย จริงๆแล้วอ่ะคุณเป็นคนที่ชอบ คนที่ ไม่ อาจจะเรียกได้ว่ามีลักษณะพิเศษที่ไม่เหมือนใคร ส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็ สมมุติถ้าเกิดให้เปรียบเทียบเป็นคนเป็นผู้ชายมาจีบคุณอย่างเงี้ยค่ะสองคนในระยะเวลาเดียวกันอันนี้คือนะสมมุติยกตัวอย่างนะคะ คนนึงอ่ะดูดีสะอาดตาดูสุภาพเรียบร้อยส่วนอีกคนนึงอ่ะดูแบบก๋ากั่นอะไรเงี้ยแต่งตัวแบบ เป็น ค่อนข้างที่จะ ดูมีเอกลักษณ์ของตัวเองแบบนั้นนะคะคุณก็จะไม่เลือกคนแรกอ่ะอุ๊ยนัดขออภัยนะคะพอดีมือโดนกล้องโดนไมค์คุณก็จะเลือกประเภทที่สองที่แบบ มีลุคมีสไตล์เป็นของตัวเองถึงแม้ว่าสไตล์นั้นนะมันอาจจะไม่ค่อยเป็นพิมพ์นิยมสักเท่าไหร่แต่คุณจะชอบแบบนั้นนะแบบที่ไม่ใช่พิมพ์นิยม แบบนี้นะคะแล้วก็ความรักเนี่ยมองว่า คุณพยายามที่จะเริ่มต้นใหม่นะแต่มันเหมือนกับ มันมีอะไรบางอย่างอยู่ในจิตใจที่ยังไม่พร้อมที่จะเริ่มจริงๆอะค่ะถามว่าคุณปิดกั้นไหมคุณไม่ได้ปิดกั้นนะคะคุณเปิดแต่พอเอาเข้าจริงๆแล้วอะถึงจุดจุดหนึ่งแล้วอะที่มันมีคนที่เข้ามาคุณก็เลือกที่จะไม่คุยกับเขาอะหรือว่าเลือกที่จะไม่สานต่อความสัมพันธ์ครั้งนี้มันบรรยากาศมันเป็นแบบนี้ดังนั้นน่ะนะก็ต้องบอกนะว่าชาวกันน่ะคุณอาจจะต้องสิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องสู้อะก็คือสู้กับใจกับความรู้สึกของตัวเองด้วยจากไพ่ความเป็นตัวตนที่ขึ้นมานั้นมองว่าคุณก็มีความพยายามอยู่และโดยการช่วยเหลือจากคนอื่นด้วยแล้วก็ต้องช่วยเหลือจาก ใจความสำคัญหลักๆเลยก็คือตัวเอง ไม่แน่ใจว่าคุณเข้าใจในสิ่งที่นัดพูดไหมนะคะมันเหมือนกับใจคุณลึกๆก็คุณยังไม่พร้อมเพราะว่าคุณรู้สึกว่า อาจจะกลัวความผิดหวังหรือว่าคุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณ ตัดสินใจอ่ะมันผิดอ่ะมันก็เลยทำให้กลายเป็นแบบไม่กล้าที่จะเลือกที่จะตัดสินใจอะค่ะก็มองว่าอย่าให้ไปคิดแบบนั้นจริงๆคุณพยายามที่จะเริ่มต้นนะคะคุณอาจจะเป็นคนที่ผ่านประสบการณ์ความรักไม่ดีมาหรือเสียใจหรืออะไรต่างๆนานามาอะไรแบบนี้ก็อยากให้ทิ้งเอาไว้ไม่เป็นไรวางเอาไว้แล้วก็เดินหน้าเริ่มต้นใหม่แต่ถ้าเกิดว่าช่วงนี้มันยังไม่พร้อมจริงๆอะค่ะก็ เว้นวรรคไปก่อนก็ได้ค่อยเป็นค่อยไปจะดีที่สุดคนที่เขาเข้าใจเราแล้วเขาเข้ามาในช่วงเวลาที่เรายังไม่พร้อมจริงๆอะ เขาก็พร้อมที่จะรอได้ถ้าเขารู้สึกดีกับเราจริงๆอะนะคะ เรามาดูคนคุยค่ะ สำหรับคนคุยกัน มองว่าตัวคุณเองอาจจะตัดสินใจในการที่จะถอยความสัมพันธ์ออกมา แล้วก็ เริ่มต้นใหม่กับตัวเองไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่นอะไรเงี้ยค่ะไม่ได้เกี่ยวกับคนคุย มันอาจจะคือคุณมีความคิดว่าไม่อยากจะไปต่อกับคนคนนี้ คิดมานานมันอาจจะเป็นเพราะความขี้หึงขี้หวงหรือว่าอาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของการเงินก็ของเขาหรือของเราก็ได้มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกแบบ จะตัดสินใจว่าเดินออกมาดีกว่าในช่วงของเดือนกันยายนที่อยู่นะตอนนี้เพราะว่ามันเป็นการคุยกันรู้สึกกันเหมือนเพื่อนมากกว่าค่ะที่ไม่ใช่คนที่รู้สึกพิเศษอะ สำหรับคนที่เป็นแฟนเป็นสามีภรรยานะคะ โอ้รักกันดีเหมือนเป็น partner ชีวิตกันเลยนะคะไพ่ The Empress ขึ้นมามันคือความอุดมสมบูรณ์นะคะมันถ้าเป็นนัทนะเจ้าก็จะบอกว่าเป็นตัวแทนของพระแม่นะคะพระแม่ลักษมียังไงชาวกันนะก็สามารถไปขอพรกับพระแม่ลักษมีได้นะคะ โดยรวมความรักค่อนข้างที่จะโอเคเลยรักใคร่กันดีแค่มองตาก็รู้ใจถึงแม้ว่าอาจจะมีความต่างกันอยู่บ้างนะคะแต่ก็รับได้ซึ่งกันและกันซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ดีมากๆเรียนรู้กันในทุกๆวันค่ะแล้วก็มีความสุขคือเผลอๆเนี่ยสองคนน่ะอาจจะเป็นฟีลแบบช่วยกันทำมาหากินอย่างเงี้ยค่ะก็ได้แล้วก็ช่วงเนี้ยการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่โดดเด่น นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์นะคะยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้ฟังมาถึงตรงนี้แล้วถ้ายังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามกันด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปอื่นๆสวัสดีค่ะ